โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามใน IG นะครับขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บ KMM-TH แบบนี้เลยนะครับ จะพิมพ์ตามหรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาจะให้เรากรอกนะครับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานไปนะครับ ใครที่ไม่มีกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาจะให้เรากรอกนะครับ ชื่อผู้ใช้งาน อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการติ๊ก2อันแบบนี้นะครับขอให้เลือกรถจักรยานแล้วก็เลือกไปนะครับ แค่นี้เลย ตึ๊บแบบนี้นะครับ กดสมัครได้เลยครับ เน้นย้ำตรงชื่อใช้งานนะครับ ชื่อซ้ำกันเยอะนะครับ แนะนำให้เพิ่มตัวเลขไปที่ด้านหลังนะครับ เพื่อไม่เป็นการชื่อซ้ำกับใครนะครับ จะได้สมัครง่ายๆนะครับ โอเค ก็ต่อมาก็เป็นหน้าเข้าสู่ระบบครับ ก็กรอกรหัสสมาชิกของเราไปก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างแรกจะเจอคำว่าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้นะครับ ถ้าเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายแพลตฟอร์มมาขึ้นมา มี Facebook YouTube TikTok IG นะครับเราก็เลื่อนดูได้ครับ เราจะเอาไหน วันนี้ผมจะมาสอน IG นะครับ ผมก็จะเลือกไว้ที่ IG บริการแนะนำนะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเรามาเลือกที่ด้านบริการครับ มีปั๊มผู้ติดตามนะครับ มีปั๊มไลค์ มีปั๊มวิวหมดเลยครับ ปั๊มหัวใจนะ โอเค ผมจะเลือกพื้นที่ติดตามอันแรกเลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราอ่านรายละเอียดก่อนคำสั่งซื้อด้วยนะครับ ต่อมาให้เราไปทำการหานะครับ IG นะครับ ที่ต้องการทำการปั๊มนะครับ ผมได้ IG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับยอด follower นี่ครับ 426 ครับ ในมือถือก็ทำได้ครับ ไปหาดูกันนะครับ คัดลอกวิธีการคัดลอกลิงก์ในมือถือนะครับทำได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปทำการใส่ช่องลิงก์แบบนี้นะครับ ด้านปริมาณนะครับ ผมจะปั๊มไปสัก100นะครับ ค่าบริการก็ 3.90 บาทครับ หลังจากนั้นให้เรากดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รออย่างเดียวครับ ระหว่างรอนะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับ ที่ได้ใช้บริการไป อันที่เสร็จแล้วก็ขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับอันที่เราเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ มีลิงก์ครับ คลิกเข้าไปดูได้ครับรหัสตัวนี้ครับสามารถนำไปแจ้งแอดมินได้นะครับ เมื่อออเดอร์นั้นๆมีปัญหานะครับสมมติออเดอร์นี้ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าอะไรแบบนี้ก็รหัสตัวนี้ไป แจ้งแอดมินได้นะครับเขาจะได้แก้ให้ถูกนะครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางครับ สแกน QR code นะครับ ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet ก็มีนะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ คริปโตอะไรก็มีนะครับ พวกนี้ สกุลเงินต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วกดเติมเงินได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูด้านบริการของเรานะครับ ก็จะมีด้านโปรโมชั่นนะครับ จากที่เว็บของเรานะครับถูกใจโพสต์นะครับ ถูกใจรูป Facebook ถูกใจโพสต์อะไรพวกนี้เพิ่มติดตาม Facebook นะครับ ให้เรากดดูรายละเอียดที่ด้านหลังเลยนะครับ นี่ใครใช้บ่อยก็ติดดาวไว้ได้ครับ เรทราคาก็ตามนี้เลย ต่อมานะครับจะเป็นการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับเราก็เปลี่ยนสกุลเงินก่อนนะครับใส่เป็นไทยบาทนะครับ ก็ใส่ username password ของเรานะครับ ยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ 900 บาทต่อ 1 เดือนนะครับ rate ราคาก็ตามนี้กดส่งคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่หารายได้เสริมนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ตัวนี้ไปเลยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เพื่อนก็สมัครเข้ามานะครับ แล้วเขาเติมอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับ 5% เลยนะ ต่อมานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าขอเร่งความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ ก็ กดมาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ID Line นะครับ @KMM-TH นะครับ ใส่แอดนำหน้าเสมอนะครับ หรือจะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสแกน QR code มุมขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครที่ไม่มี Line หรือไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ มาที่ตั๋วช่วยเหลือนะครับ จะเป็นแอดมินเว็บเหมือนกันนะครับ ก็หัวข้อก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องไปก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ได้เลย กดส่งตั๋วได้เลยนะครับ มีแอดมินรอตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ อ่ะโอเคครับ ต่อไปเรากลับไปดูที่ IG ของเรานะครับ ว่ายอด follower ขึ้นหรือยังนะครับ อ่ะโอเคครับ ยอดก็ได้ทำการขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่จาก 426 ขึ้นมาเป็น 528 นะครับ เรามาสัก 10 ถึง 20 นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ขึ้นมาจนครบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ